สวีดัสสวัสดีครับ วันนี้เรามาหาเสี่ยดมครับ มาหาคันใหม่เจอคันเก่าครับ ดูลูกน้อง ลูกน้องคุยโทรศัพท์ครับ แต่เถ้าแก่ขับรถเกี่ยวครับ โอ้สติกเกอร์ไหม ดูดิ ช่างในจัดให้ อันนี้คันเก่า เสี่ยดมขับเองครับคันนี้คันเก่าแล้วก็คันใหม่ ให้ ให้น้องขับ เดี๋ยวเราไป หาลูกพี่เราก่อน ไม่ได้เจอกันนานครับ ไม่ได้เจอกันนาน เกือบเดือนแล้วครับ ตอนนี้ก็ เข้าสู่หมวด ถ่ายรถเกี่ยวแล้วครับประเดิมเลยครับวันนี้ คันแรก คันแรกของปีนี้นะ รถเกี่ยวอ่ะ คันแรกของปีนี้ โอ้ สุดๆครับหัวหน้า มีแต่ ตอเลยครับ มีแต่ตอเลยอ่ะ นาลอกหรือเปล่านาเนี้ย นาลอกครับตัวนี้ หรือเปล่า ไม่แน่ใจ ข้าวก็กำลังสุก พอดีเลย ว่าจะมาหาเพชรเจริญคันใหม่ซะหน่อย มาเจอคันเก่าครับ มาอยู่กับเสี่ยดมก่อน โอ้ ที่โรยข้าวเขาทำใหม่หรือเปล่า บิวใหม่เลยคันเนี้ย บิวใหม่ครับ มีทั้งข้าวล้มข้าวยืนข้าวนอน ช่วงนี้ต้องหาวิ่งถ่ายรถเกี่ยวแล้ว เอ้า มีทะลุไปนู่นเลยเหรอ โอ้ ทุ่งนานี่เท่เนาะ โอ้แท็กสีเหลือง ช่วงล่างใหม่ ตาดมนี่ต้องขับเองแล้วนะครับ แต่ก่อนสลับกับ น้อง เอ่อเสียอัดนะครับนี่ก็ช่วงนี้ก็คนละคันเลย สองคันต้องเอาคันนี้ช่วย ช่วยน้อง ต้องเอาคันนี้ช่วยครับ โทรมานี่ คงจะไม่ได้รับสายนะครับถ้าขับรถเกี่ยวอย่างเงี้ย ติดต่อเสียดมไม่ได้ครับนอกจาก เอ่อหยุดหรือว่าปล่อยข้าวจะได้ดูโทรศัพท์ช่วงนั้นแหละ เกี่ยวดีมากเลย ทาสีหมดเลยอ่ะ โอ้กรองก็เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่หมดเลย พัดลมนี่แรงมากเลย เอาสติกเกอร์เพชรเจริญมาติดคันนี้เต็มเลย วัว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  ช็อตเด็ดเด้อ จวดเลยจวดเลย <laughs> เจอเจอแบบนี้สายหัวเลยครับเสียดม ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆครับ ใกล้จะเต็มเอ้ยใกล้จะเสร็จแล้ววิ่งนี้แล้วก็จะขึ้นไปฝั่งโน้นนะครับขึ้นไปฝั่งโน้น เอาข้างก่อน เอาข้างให้หมดก่อน นาแบบนี้เกี่ยวยากนะครับเพราะว่ามันเป็น นาน้อยๆครับ เดี๋ยวก็ว่างๆเดี๋ยวจะไปหาเจ๊อ้อมครับ เอาเสื้อไปให้เจ๊อ้อม ข้าวลมถ้ามันล้ม ล้มมันก็เกี่ยวง่ายนะ ล้มไปเลยอ่ะ ล้มยืนล้มยืนเนี่ยโอ้ยเกี่ยวยากครับ ล้มยืนล้มยืนนี่เกี่ยวยาก แล้วยิ่งเจอต้นไม้เจออันนี้โอ้ยิ่งยากใหญ่เลย ยาก เกี่ยวยาก โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ